สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ทรายนะคะจากจุฬาติวเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะพี่ทรายจะมาให้คำตอบไขข้อสงสัยที่น้องๆเนี่ยหลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการสอบ GED ค่ะ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ น้องๆ หลายๆ คนถามเข้ามาค่ะว่า Jipp นะคะ หรือว่าคณะจิตวิทยาโครงการจิตวิทยาร่วมระหว่างประเทศ หรือว่า Joint International Psychology Program เนี่ยรับคะแนน GED ไหม ข่าวดีค่ะ คณะนี้รับคะแนน GED นะคะ โดยขั้นต่ำแต่ละวิชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ยังรู้สึกว่าอยากจะไปสอบ GED แล้วยังไม่มั่นใจนะคะ ที่จุฬาติวเตอร์ของเรามีคอร์สให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะ จะเป็นการสอนสดนะคะ เป็นคอร์ส GED ที่รับรองผลค่ะ สอนสดโดยครูพี่เปิ้ลผู้ก่อตั้งจุฬาติวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนสดออนไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าแบบที่สองนะคะ ใครที่ตารางเวลาไม่ค่อยสะดวก สามารถที่จะเรียนแบบคอร์ส private ได้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะนัดวันเวลากับติวเตอร์ตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะ แล้วก็แบบที่สามค่ะ จะเป็นคอร์สออนไลน์แบบวิดีโอนะคะ อันนี้เนี่ยพอสมัครปุ๊บก็เริ่มเรียนได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันนะคะ search ได้ที่แอปเขียวนะคะ at sign chulatutor ค่ะ